ไดบัดนี้
มันหยังจังใดเดี๋ยวนี้
เจ้าจีบกันอยู่จักปีเจ้าค่อยมาแต่งงานกัน
หลายปีอยู่เพิ่น ตัวเมียเพิ่นตายก็หลายปีอยู่
อ๋อแต่เมียบันตายแม่นบ่ อ๋อ อันเจ้ามานี่อันพอจะทนเมียเพิ่นตายไปเจ้ามาอยู่บ้านหนองแสงนี่
เมียเพิ่นบ่ทันตายกูมาอยู่บ้านหนองแสง
อ๋อ โอ้ตอนนั้นเพิ่นท่านได้พบรักพญาทนแล้วมีเมียแล้ว เออตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นพญาทนเรามีเมียอยู่เออ เมียอยู่มาอยู่บ้านหนองแสงเราก็เห็นอยู่หั่นล่ะ บัดนี้เมียพญาทนเป็นหยังคือตายบัดนี้ หายาย เราเป็นโรคอีหยังซั่นเนาะ เมียพญาทนน่ะ เมียพญาทนไปเราเป็นโรคอีหยังเราคือตายก่อ
จักเราเป็นโรคหยังบุก็ลืม
โอ้ลืมครับ โอเคนะ
คนลืมเนาะ
คนลืมเนาะอย่าสอเด้เพิ่นลืม หลังจากเมียเราตายหลายปี เจ้าก็เลยมาพบรักกันว่าซั่นเถาะ
อืม
โอ้ใครอยู่ วาสนาชิดสิได้เกิด
<laughs>
ตอนนั้นเคี่ยวหมากย่างว่าซั่นเว้ยเรามาเคี่ยวหมากตอนนี้เรามาเคี่ยวหมากตอน เจ้าไม่เคี่ยวหมากตอนไหนตอนน้องอัน น้องสาวค่อยเกิด เราอยู่ไฟเราเลยได้ไม่เคี่ยวหมาก ตะกี้เราบ่เคี่ยวหมากเด้ ชิดสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แอนนะครับผมนะครับผมเอามาฟังประวัติแม่ย่อยๆ แล้วจีบกันกับพ่อใหญ่ทนเด้อ นะครับ อันนี้ EP 2นะครับ อดีตรักณหนองแสงนะครับว่า โอ้ แล้วข่อยเป็นลูกเป็นเต้าข่อยเพิ่งจะถามข่อยก็จะฮู้พร้อมพวกเจ้านี่ละ เนาะ ข่อยก็ฮู้พร้อมพวกเจ้าละแต่ว่าฮู้อยู่ว่าอัน แม่เป็นแม่หมายมาก่อน พ่อก็เป็นพ่อหมายมาก่อน แต่ว่าข่อยบ่ทันได้ฮู้ว่าจุดกำเนิดที่เพิ่นพบรักกันย้อนอีหยัง เจ้าเป็นจังไดเจ้าคือไปตกลงปลงใจกับพ่อใหญ่ทนบัดนี้แม่
เอาขอบเพิ่นเลี้ยโตนเพิ่นอยากเลี้ยงลูกซอย ก็เลยเอากัน
พ่อใหญ่ทนก็ ถึงสิเป็นพ่อหมายเมียตายก็คือว่านั่นล่ะเราก็บ่มีลูกเนาะเราเห็นลูกแม่ย่อย3คนเราว่า เราเลยเลี้ยงตนแม่นบ่แม่
อืม
เห็นลูกแม่ย่อย3คนเราอยากมาเลี้ยงซอยอยากมาซอยเหลือเจือจุนกันเนาะครับผมตอนนั้นพ่อใหญ่พลมีพ่อใหญ่ทน มีที่หลายบ่แม่
กับมีเท่านี้ล่ะ
โอ้ บ่ตะกี้แม่แต่แม่ยายกวางกันแม่ ก่อนสิแต่งงานกับพวกเจ้าก่อนสิแต่งงานกับเจ้าแม่ มีจากไร
ที่หน้าที่ให้ที่บ้าน
ที่ให้ที่หน้านี่แล้ว
ก็พูดแล้วฮอด ใส่บุหรี่กูก็ลืมแล้ว พูนแดนหน้าพ่อใหญ่ไหวพุ่นไหม
โอ้เดี๋ยวหน้าพ่อผานพุ่นติ
เออ
ตีหน้าพ่อผานตีหน้าบูเนาะ
เออ
โอ้ กะขังเทิงคุณกับแม่นี่กันบ่
อืม
โอ้ครับผมประมาณสัก100 ไร่ได้ครับผม พอจะทนกับบ่เป็นกระจอกกระจอกดิ ตะกี้น่ะมีที่หน้าเป็น100 ไร่พุ่นดิ นะครับมาทาง
ลูกเต้าเพิ่นหลายเนาะเพิ่นก็ปั่นออกก็ได้ผู้ละท่อนนี่ละ
ลูกเต้าย่าผมนี่ก็คือเล่ามีอยู่13คนบ่แม่ มีจักคน
กูก็บ่ฮู้คือกัน
ประมาณ13คนนะครับ ตะกี้พญาทนแล้วก็มีที่หน้า อีชิดดีว่ะมีที่หน้าเป็นร้อยกว่าไร่พุ่นดีครับผมครอบครัวพญาทนนะแล้วครอบครัวแม่ยานางเลยบัดนี้ ครอบครัวเจ้าเด้มีที่หน้าหลายบ่
บ่
แม่ยานางก็จนบ่
มีนางกระโจน
โอ้ ยายผมก็จนนะครับแต่ว่าพญาทนก็ถือว่า มีที่เป็นร้อยไร่ใช่ครับตะกี้นะครับ แต่ว่าตั้งแต่อันปู่ย่าตายายท่านเพิ่นได้แบ่ง เพิ่นก็มีที่หลายเนาะถือว่าก็ มีหน้ามีตาอยู่ในบ้านของแสงอยู่ <laughs> มีที่หลายมีที่หลาย นะครับผมแต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็ได้แบ่ง ปู่กับย่าข่อยก็มีหน้ามีตาในบ้านของแสงเด้มีที่หลายเนาะ
อืม
ว่าจังซั่นเถาะประวัตินะ เป็นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ว่า เกือบรับแล้วค่ะมากี่